สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel หรือเกมมากคือเหมือนผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Pan Am
Have you any idea why?
Pan Am ครับก็เป็นชื่อของบริษัทสายการบินของฝั่งอเมริกานะครับ Pan American World Airways นะครับผมนี่เป็นชื่อเต็มๆ ผมรู้แค่นี้แหละนะครับ ส่วนอย่างอื่นไม่รู้เลยนะครับ แต่หลักแล้วเนี่ยเราจะเล่นเป็นเจ้าของบริษัทสายการบินเช่นเดียวกัน แต่เป็นบริษัทเล็กๆครับสักบริษัทหนึ่งนะครับผม แล้วเราเนี่ยก็จะต้องทำการสร้าง route หรือว่าสร้างทางสายการเขาเรียกอะไรเส้นทางการบินเส้นทางของน่านฟ้าเนี่ยเพื่อจากประเทศหนึ่งไปลงประเทศหนึ่งเนาะเพื่อที่จะทำเป็นธุรกิจครับ แล้วก็จะได้ income จากมันได้รายได้จากมันเรื่อยๆเนาะแต่ว่าครับมันจะมีบริษัทใหญ่ยักษ์เนี่ยครับ Pan Am เนี่ยครับที่ก็จะมากว้านซื้อครับน่านฟ้าของแต่ละบริษัทเล็กๆครับเพื่อไปเป็นของตัวเองครับแล้วเราเนี่ยก็จะได้เงินจากเขามาเป็นเงินก้อนที่เยอะมากๆเลยนะแล้วเกมนี้ครับเราจะเอาเงินไปทำอะไรครับเราจะเอาเงินเนี่ยเพื่อไปซื้อหุ้นของ Pan Am อีกทีครับ <laughs> นะครับผมและตอนจบเกมเนี่ยครับใครมีหุ้นของ Pan Am เยอะที่สุดคนนั้นชนะครับอ่ะน่าสนใจเนาะสำหรับเกมนี้ Pan Am นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าตัวเกมข้างในเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับผม
มีนบุ๊กร้านจำหน่ายบอร์ดเกมมากมายหลากหลายแนว ที่มีคุณภาพคุ้มราคาและเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ล่าสุดจาก Kickstarter เกมฝึกสมองสำหรับเด็ก และเกมอื่นๆ อีกมากมาย รวมทั้งยังมีอุปกรณ์สำหรับบอร์ดเกมทั้งซองใส่การ์ดทุกขนาด board game organizer อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นต่างๆ และโค้ดส่วนลดให้อีกด้วย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook หรือ Shopee Mean Book Board Game และ ไลน์ ไอ ดี แอท มีนบุ๊ก
ของมันอาจจะระเกะระกะหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเอาตอนที่เล่นเสร็จเนี่ยมาให้ดูวันนี้ผมเล่นไปสามคนนะครับผมแล้วก็อ่าอย่างที่เห็นเนาะก็จะมีน่านฟ้าของแต่ละสีนะครับที่เขาได้ทำการทางบินนะเขาเรียกว่าอะไรดีวะเรียกว่าเส้นทางการบินอ่านะครับของแต่ละคนไปแล้วแล้วก็มีเส้นทางหลายๆเส้นทางที่ Pan Am เนี่ยได้กว้านซื้อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ตอนจบเกมก็จะประมาณนี้นะครับภาพที่ให้เห็นเนาะมาดู setup กันดีกว่านะครับเดี๋ยวเริ่มมาครับเราก็จะมีเครื่องบินนะครับมี player board ก่อนนะครับแล้วก็จะมีเครื่องบินจำนวนหนึ่งซึ่งก็จะเป็นเครื่องบินเล็กสองอันเครื่องบินกลางหนึ่งอันนะครับแล้วก็แต่ละคนเนี่ยก็จะมีเงินเริ่มต้นคนละสิบสองบาทถ้าจะไม่ผิดนะไปดูคู่มืออีกทีนะครับเรื่อง setup ผมผมจำจำนวนไม่ได้แล้วก็ขี้เกียจเปิดคู่มือดูด้วยนะนี่เป็นความขี้เกียจส่วนตัวนะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมี income ที่ศูนย์นะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้เริ่มสายการบินเลยเลยนะครับพอเราเริ่มสายการบินหรือว่าสร้าง airport นะครับเราก็จะได้ income ตรงส่วนนั้นมาทำให้ในแต่ละรอบเราก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับแล้วเราก็จะมีการ์ด destination อันนี้อันนี้เป็นหุ้นของ Pan Am เก็บไว้ก่อนนะครับยังไม่ได้นะแต่จะมีการ์ด destination เนี่ยสุ่มมาคนละสามใบนะครับแต่นี้ตอนเล่นเสร็จก็คนนี้มีประมาณนี้แค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรซึ่งการ์ด destination เนี่ยก็จะเป็นเมืองต่างๆนะครับแล้วก็รวมถึงมี artwork ที่สวยงามไม่เหมือนกันด้วยนะอ่าบ่งบอกจุดเด่นของเมืองนั้นๆนะครับแล้วก็ เวลาได้มาครับไม่ต้องเอาขึ้นมือเราจะต้องหงายไว้บนโต๊ะครับคือทุกคนจะต้องเห็นว่าเรามี destination อะไรอยู่ก็เหมาะกับการขัดกันดีนะครับแล้วก็เราจะ set event ครับซึ่ง event เนี่ยโอ้โห reflect อ่ะเห็นไหมอ่าเนี่ยอีเวนต์ก็จะมีของราวหนึ่งราวสองไปจนถึงราวเจ็ดครับซึ่งแต่ละ ราว event round card เนี่ยก็จะมีหลายใบอ่าให้เราได้สุ่ม set up กันนะครับเสร็จแล้วครับเราก็จะเปิด destination card ตรงนี้ครับเพื่อที่ในอนาคตเนี่ยเราจะมาประมูลกันครับอ่าก็เปิดทั้งหมดสี่ช่องอ่าส่วนนี้เป็นตัว worker นะเดี๋ยวออกก่อนก็ได้จะได้ไม่งง อ่ะ นะครับแล้วก็อ่าเรานะครับก็จะมีตัว worker นะครับเกมนี้จะใช้คำว่าตัว engineer นะครับอ่าก็แล้วแต่ว่าเล่นกี่คนถ้าเกิดว่าเล่นสามคนเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับแต่ถ้าเล่นสี่คนจะมีสามตัวเล่นสองคนจะมีห้าตัวนะครับแล้วก็แต่ละคนเนี่ยสุดท้ายแล้วจะได้การ์ด Detective ไปคนละหนึ่งใบซึ่งการ์ด Detective อ่า Directive โทษทีซึ่งการ์ด Directive นั้นเนี่ยก็จะมีความสามารถต่างๆครับก็จะบอกเลยว่าทำอะไรได้นะครับแล้วก็เกิดผลตอนไหนอ่าตอน phase ไหนนี่ตอน phase expansion นะครับอ่าเดี๋ยว phase แต่ละ phase เป็นยังไงเดี๋ยวผมบอกอีกทีเนาะอ่ะเป้าหมายของเราคือมีหุ้นให้ได้เยอะที่สุดครับคือใบพวกนี้แหละแล้วก็ใครมีหุ้นเยอะที่สุดคนนั้นชนะนั่นเองมาดู sequence ของเกมกันดีกว่าซึ่ง sequence เนี่ยมันก็จะเขียนอยู่ที่ player board อยู่แล้วว่าเริ่มอะไรยังไงบ้างนะครับเริ่มแรกเนี่ยก็จะเริ่มที่ event phase นะครับก็จะแบ่งเป็นสอง step ย่อยๆนะครับแล้วก็ resolution phase นะครับก็จะแบ่งเป็น step ตามนี้แล้วก็ engineer phase นะครับก็จะเป็น phase ที่เราจะทำ action กันนะครับแล้วก็จะเป็นช่วง Pan Am phase นะครับก็จะ expansion income แล้วก็ stock แล้วก็วนไปเรื่อยเนี่ยพอเจ็ดรอบเนี่ยมานับ stock กันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า stock เท่ากันเนี่ยให้มาดูเงินครับใครเหลือเงินเยอะสุดคนนั้นก็ชนะไปถ้าเกิด stock เท่ากันนะโอเค โทษทีเมื่อกี้สลับกันนิดนึงนะครับดูดีมันหนึ่ง สอง สาม สี่นะแม่งเรียงแปลกๆมันจะเป็นถ้า common sense มันจะควรเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ใช่ไหมแต่นี้เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ event engineer resolution แล้วก็ Pan Am นั่นเองมาดูอันแรกก่อน event นะครับ review นะครับช่วงรีวิวครับเราก็คือจะเปิด event card โชว์มานะครับแล้วก็วางไว้ตรงนี้ current event นะครับแล้วก็ทำตามนี้ก่อนครับ At the start of the expansion phase Pan Am expand once along the Asian Pacific Path นะครับก็คือเดี๋ยวพอช่วงที่ช่วง expansion ก็คือช่วงที่ Pan Am เนี่ยมันเริ่มขยายกิจการนะครับมันจะไปในโซนเส้นทางเอเชียแปซิฟิกก่อนเลยหนึ่งอันนะครับแล้วนอกนั้นเนี่ยมันก็จะมีmechanic ในการขยาย ขยายกิจการของเขานะครับเดี๋ยวผมอธิบายตาม phase ไปเรื่อยๆนะครับเสร็จแล้วก็จะเป็น phase stock ครับเราจะมาดู stock ครับซึ่งอีเวนต์แรกเนี่ยก็จะ set stock price ไว้เลยนะครับว่าเป็นเท่าไหร่และอีเวนต์ระดับต่อต่อไปมันอาจจะขึ้นอาจจะลงหรืออาจจะเปลี่ยน เปลี่ยนมูลค่าเลยก็เป็นได้นะครับ เริ่มมาที่ สี่ ครับหมายความว่าถ้าเราจะซื้อหุ้นเนี่ยหุ้นละ สี่ บาท แต่เดี๋ยว phase ในการซื้อหุ้นเนี่ยมัน phase ท้ายๆเลยครับ มาดูต่อนะครับ ต่อไปเป็น Engineer ครับ ก็จะเริ่มที่อ่า priority access นะครับ ซึ่ง priority access เนี่ยให้มาดูว่ามี engineer อยู่ในโซน detective ไหมนะครับ สมมุติมีอยู่ สอง ตัวอย่างนี้แล้วกันนะครับ ก็ให้คนนี้ครับ คนแรกก็คือคนซ้ายสุดเนี่ย เอาตัวนี้ไปวางในช่องที่เขาต้องการนะครับ ที่ไม่ใช่ช่องนี้นะ เสร็จแล้วเนี่ยคนที่ สอง ก็เอาตัวนี้ไปวางในช่องที่เขาต้องการนะครับ เป็น worker placement อะวางไว้เพื่อเดี๋ยวจะ resolve ทำ action นั้นๆนะครับ เสร็จแล้วครับเมื่อคนที่อยู่ในโซนนี้เอาไปวางหมดแล้วก็จะเป็นช่วง assignment ครับ ก็จะเริ่มจาก first player นะครับ เอา worker ที่เหลือเนี่ยไปวางผลัดกันวางคนละ หนึ่ง ตัวครับ วาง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 ไปเรื่อยๆครับ จนทุกคนเนี่ย worker หมดแล้วนะครับผม พอทุกคน worker หมดแล้วครับ ก็จะเป็น phase R resolution phase นะครับ เริ่มที่ A B C D E นะครับ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้เราจะอธิบายกันยาวๆนะครับ เริ่มที่ A ครับคือ airport นะครับผม ก็คือให้มาดูว่าใครที่ยังวางอยู่นะจ่ายเงินตามตัวเลขนี้นะครับ แล้วจะทำการสร้าง airport ได้ทำไมถึงบอกว่าใครที่ยังวางอยู่ เพราะว่าเวลามีคนมาวางแล้วครับอ่าถ้าเกิดว่ามีคนมาวางสูงกว่าเนี่ยก็จะเด้งกับเจ้าของไปนะครับ ซึ่งคนที่เป็นเจ้าของเนี่ยอาจจะวางให้สูงกว่าก็ได้ มันเป็นการประมูลนั่นแหละ bidding นะครับผมก็ถ้าไม่มีใครมาแย่งเราก็จ่ายแค่สามบาท ถ้ามีใครมาแย่งเราก็ต้องจ่ายแพงขึ้น หรืออาจวางกั๊กไว้ก่อนก็ได้เผื่อจะมีคนมาแย่ง เพราะถ้าคนมาแย่งเนี่ยเขาต้องจ่ายเยอะเลยนะเขาอาจจะคิดแล้วคิดอีกคิดหน้าคิดหลังแล้วไม่สู้ดีกว่าอะไรเงี้ยเราก็จะได้ไปในราคา ห้า บาทนั่นเอง การสร้าง Airport ครับเราก็จะ token Airport เนี้ยไปวางไว้ในเมืองที่เราต้องการเลยนะครับ สมมุติอันเนี้ยอันเนี้ยวางไว้ที่นิวเดลีอะไรเงี้ย สมมุตินะครับ เดี๋ยว Airport ทำอะไรได้ เดี๋ยวมาดูใน phase route นะครับผมอ่ะเสร็จแล้วครับก็จะเป็น destination นะครับผมก็ดูครับว่าใครที่มี marker วางไว้อยู่ในจุดไหนจ่ายเงินตามนั้นแล้วหยิบการ์ดไปนะครับ เป็นการประมูลกันเช่นเดียวกันเหมือนช่องเมื่อกี้เลยนะครับ ส่วนการ์ดไหนที่ไม่มีใครหยิบครับให้วางเงิน หนึ่ง บาทไว้ครับอ่าแล้วก็เติมการ์ดให้มันเต็มสี่นะครับ ซึ่งไอ้เงิน หนึ่ง บาทเนี่ยมันทำให้ในรอบต่อๆไปมีคนมาหยิบเนี้ยก็จะได้เงินติดไปด้วย หรือใบเนี้ยไม่มีใครอยากได้เลยมันก็จะวางสะสมไปเรื่อยจนกระทั่งมีคนมาเอาไปนั่นแหละนะครับ อ่าต่อไปครับ phase ต่อไปตัว C ครับก็คือ plans นั่นเองก็คือการที่ นะผมต้องเดินอ้อมโต๊ะบอร์ดมันใหญ่มาก เป็นการที่เราจะมาประมูลเพื่อซื้อเครื่องบินกันนั่นเองนะครับ ซึ่งเครื่องบินเนี่ยก็จะมีเรียกว่าหลายแบบนะครับ ซึ่งแบบแรกเนี่ยไอตัวเนี้ยอ่า Trimotor เนี่ยก็จะเป็นเครื่องบินระดับเล็กขนาดเล็กที่สามารถบินได้ระยะทางแค่ หนึ่ง ช่องเท่านั้นเนี่ยหนึ่งช่องเห็นไหมนะครับ ถ้าระยะทางไหนที่มันไกลกว่าหนึ่งนะครับก็จะใช้ไม่ได้หรือเนี้ยสามเนี่ยก็ต้องใช้เครื่องบินขนาดใหญ่นะครับ นั่นก็คือ Cruiser นั่นเอง แต่เดี๋ยวตอน set up ครับ Cruiser กับกับเจ็ตเนี่ยจะยังใช้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราจะเอาเนี้ยวางปิดไว้ก่อน นี่นะครับ ก็ทำให้รู้ว่ามันใช้ไม่ได้นะครับ จนกว่าจะถึงรอบสามพอถึงรอบสามก็เอาอันนี้ออกนะครับ แล้วก็พอถึงรอบหกก็อันนี้ออกแล้วก็รอบเจ็ดก็จบเกมไปนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เช่นเดียวกันเราก็จะมาประมูลกันครับ ใครที่ประมูลได้ก็จ่ายเงินตามที่ประมูลนะครับ แล้วก็หยิบเครื่องบินสีของเขาเนี่ยไปวางไว้ที่บอร์ดเขาเองนะครับผมอ่า phase ต่อไปครับ A B C แล้วใช่ไหมต่อไปจะเป็น D ครับ ตรงนี้เราจะอธิบายกันยาวหน่อยนะครับ นั่นคือ routes นั่นเองนะครับ หรือว่าทำเส้นทางการเดินเครื่องบินนะครับ เส้นทางการบินนะครับ โดยที่เริ่มจากคนที่วางคนแรกเนี่ยก็จะทำก่อนแล้วก็ถัดไปเรื่อยจนกว่าจะครบทุกคนนะครับทำยังไงครับ ก็คือแค่เลือกว่าเราจะบินจากที่ไหนไปที่ไหนนั่นเองนะครับ การที่เราจะบินจากที่ไหนไปที่ไหนได้ เราจะต้องมี landing right ก่อน หรือว่าขอลงจอดอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เราจะมี landing right ได้ยังไงครับ คือ step แรกเลยง่ายสุดคือเราต้องมีการ์ดของเมือง สอง เมืองนั้นสมมติจากซานฟรานซิสโกไปโฮโนลูลูความจริงต้องว่างนะ ถ้ามี Pan Am อยู่นี่ไม่ได้นะ อันนี้ Pan Am มันซื้อไปแล้วไง สมมติว่างอยู่นะครับ เราก็ต้องมีการ์ดสองใบนี้ครับซานฟรานซิสโกและโฮโนลูลูนะครับ เมื่อมีการ์ดสองใบนี้เสร็จครับ ถ้าไม่มีการ์ดอ่ะถ้าไม่มีการ์ดทำยังไงได้อีกนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามี airport ครับ อย่างเช่น อ่ะสีเขียวมี airport ตรงนี้ เพราะนั้นเขาไม่ต้องการการ์ดซานฟรานซิสโกแล้วครับเขามีแค่การ์ดโฮโนลูลูก็สามารถใช้ได้แล้ว เพราะมี landing right ของประเทศนี้แล้ว แต่นี่ยังไม่มีก็แค่มีการ์ดเขาก็พอโชว์อยู่ข้างหน้าเขาอย่างที่บอกการ์ดมันจะโชว์ตลอดนะครับ หรือถ้าเกิดว่ามีสอง airport ก็ไม่เป็นไรก็คือบินได้เลย ไม่ต้องดูการ์ดไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะครับ มีอะไรอีกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีการ์ดใบนี้แต่เราอยากไปทำยังไงครับ เราสามารถทิ้งการ์ดที่มีสัญลักษณ์เดียวกันตรงนี้ได้อ่าเพื่อให้มี landing right ตรงนี้อ่าก็คือทิ้งไปเลยนะนะครับ ไม่ใช่แค่โชว์อันนี้ต้องทิ้งเลย หรือถ้าเกิดไม่มีการ์ดสัญลักษณ์นี้เลยนะครับ เราสามารถทิ้งการ์ดสัญลักษณ์อะไรก็ได้ที่ซ้ำกัน สอง อันครับอย่างเช่นเนี้ยสัญลักษณ์นกอินทรีครับสองอัน เพื่อที่จะ landing right ตรงนี้ได้นะครับอ่าก็จะมี option หลากหลาย option นะครับ เกมก็เรียกว่ายืดหยุ่นพอประมาณนะครับผม ต่อไปครับพอเรามี landing right ของทั้งสองเมืองเสร็จแล้วนะ เราจะต้องมีเครื่องบินในการรับส่งผู้โดยสารด้วยครับ ซึ่งเครื่องบินเนี่ยก็จะต้องมาจาก player board เรานะ ไม่ใช่ตรงนู้นนะ เราต้องซื้อมาตรงนี้ก่อนแล้วเนี้ยไปวางนะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่สามารถทำสายการบินตรงนี้ได้นะครับ ถ้าทำได้ก็วางครับ พอวางเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ให้มาดูว่า ตัวระยะทางมันเท่าไหร่ อันนี้ระยะทาง สาม ใช่ไหม เราก็จะขึ้น income ไป สาม หน่วย หนึ่ง สอง สาม นะครับ ก็ทำให้ทุกๆรอบเนี่ยเราได้เงิน สาม บาทนะครับ ความจริงผมลืมบอกนิดนึงคือ Airport นะครับ ตรงจุด Airport ตรงนั้นน่ะ ถ้าเกิดว่าเราสร้าง Airport ได้ หนึ่ง ที่ อันนี้ก็จะขึ้นด้วยนะครับ อ่า ก็เป็นการ เรียกว่านอกจากจะได้ landing right แล้วก็ยังจะได้อ่ากำไรหรือรายได้จากการสร้าง Airport ด้วยนะครับ เสร็จแล้วครับ ก็จะเป็นโซน Detective หรือโซน E นะครับ ก็ไม่มีอะไร อันนี้ก็คือจั่วการ์ดไปคนละหนึ่งใบ โดยที่เริ่มจั่วจากคนนี้นะครับ และ Engineer ที่อยู่ในนี้ก็วางค้างไว้รอรอบต่อไป เพราะเดี๋ยวช่วง Priority Access เนี่ยเขาจะได้ออกไปก่อนนะครับ แล้วค่อยผัดกันวางแบบปกตินะครับเพื่อคือตรงนี้นอกจากจะได้จั่วการ์ดแล้วเนี่ยยังได้แบบเหมือนไปจองที่ก่อนด้วยนะ ก็เรียกว่าเป็นจุดที่ดีนะ เพราะการ์ดแต่ละใบเนี่ยเรียกว่าเรียกว่าดีมากช่วยในยามคับขันอะไรได้เยอะมากเลยเหมือนล่าสุดที่เล่นเนี่ยคนที่เขาจั่วการ์ดเนี่ยโหแต้มสูสีกับผมมากนะครับทั้งที่ผมแทบไม่ได้จั่วสักอันเลย <laughs> นะครับอ่ะนี่ก็คือจุดต่างๆนะครับผมช่วง resolution นะครับตอนในช่วง engineer ครับเราก็จะเริ่มจาก priority access นะครับก็เอ้ยไม่ใช่เมื่อกี้ช่วง engineer ไปแล้วนี่หว่าเนี่ยมันมันอย่างเงี้ยมันมันมันต้องเป็นอย่างงี้ใช่ไหมไม่ผมเผลออย่างงี้ก็นี้นี้แล้วก็เลยต่อไปก็เป็นนี้ครับช่วง Pan Am Phase นะครับช่วงนี้ Pan Am จะเล่นนะครับหรือบอทเล่นเองเริ่มมา expansion ครับ Pan Am ครับจะเริ่มที่ไมอามี่ถ้าจำไม่ผิดนะครับอ่าบริษัทเขาจะตั้งที่ไมอามี่ครับแล้วค่อยขยายกิจการไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราจะเล่นแบบ variant เนี่ยเราสามารถเริ่มที่โรมก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่เลยเลือกได้นะแต่ถ้าจะเล่นแบบคลาสสิกเลยก็คือที่ไมอามี่นะครับเสร็จแล้วครับ Pan Am จะทำการทอยลูกเต๋าตามนี้ครับเนี่ยตามหัวข้อ expansion ของ event เนี่ย expansion event นี้คือหนึ่งลูกก็คือทอยหนึ่งลูกนั่นเองแล้วมาดูว่ามันจะซื้อกิจการที่น่านฟ้าอันไหนนะครับอย่างเช่นทอยปึ้งอ่ะได้เส้นนี้ครับเส้นนี้เป็นเส้นหยิกอยากๆก็คือลงมาตรงนี้ชุบถูกไหมก็คือใครที่มีกิจการนี้ก็สามารถขายให้ Pan Am ได้นะครับไม่ใช่ขายให้ Pan Am ได้ต้องขายครับซึ่งเวลาขายเนี่ยก็เอาเครื่องบินตรงนี้ของเรากลับอู่ครับไม่ต้องทิ้งนะกลับอู่เอาไปใช้กับสายการบินอื่นได้แล้วเราจะได้เงินก้อนมาทันทีและ income ลดด้วยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เป็นสายการบินของเราแล้วนะครับอ่าได้เงินก้อนจะได้ตามนี้ครับอ่าขึ้นอยู่ว่าระยะทางที่เขาซื้อไปเนี่ยเป็นระยะทางเท่าไหร่เนี่ยห้าบาทเก้าบาทสิบสองบาทสิบสี่บาทนะครับตามลำดับอ่าแล้วเวลา Pan Am ซื้อแล้วก็เอาโทเค็น Pan Am มาวางไว้ให้รู้ว่าเอ้ยไม่มีใครมาได้แล้วนะเพราะมันไม่ใช่ของใครแล้วเขากว้านซื้อบริษัทใหญ่กว้านซื้อไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็อย่าลืมเนี่ยในอีเวนต์เขาบอกว่าช่วง expansion เนี่ยมันจะไปทางเอเชียแปซิฟิกด้วยนะครับซึ่งอ่า ช่องเอเชียแปซิฟิกน่าจะเป็นอันนี้แหละน่าจะเป็นเส้นนี้นะครับผมก็คือไปทางนี้มั้งหรือไปทางนี้วะเอเชียแปซิฟิกคือเอเชียมั้งผมไม่รู้กันนะครับต้องไปดูในคู่มือคู่มือจะบอกอยู่ว่าสัญลักษณ์ไหนคือเอเชียแปซิฟิกนะ ไม่มันแทนที่มันเขียนสัญลักษณ์นี้นะนะครับอ่าก็คือมันจะซื้อเพิ่มนั่นเองหรือบางเต๋าเนี่ยมันจะเป็นสองอันอย่างนี้ก็คือมันซื้อทีเดียวสองเส้นเลยนะครับก็คือไล่ดูเรื่อยๆอ่ะอ่ามันจะค่อยๆขยายไปเรื่อยๆเส้นนี้ซื้อไปแล้วมันก็มาซื้อเส้นนี้ถ้าเส้นนี้ซื้อแล้วมันก็ซื้อต่อไปเรื่อยๆครับอ่าจนกว่าจะเจอเส้นให้มันซื้อนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเส้นนั้นเนี่ยไม่มีเป็นของใครเลยมันก็เหมือนได้ฟรีไปเลยมันไม่ได้ซื้อใครเลยนะครับเหมือนมันมาขยายกิจการเองนะครับถ้าเป็นของคนสักคนหนึ่งคนนั้นก็จะได้เงินไปนะครับนอกจากนั้นยังมีลูกเต๋าหน้านี้ครับ ถ้าเป็นลูกเต๋าหน้านี้ทอยออกมาคือทุกคนผู้เล่นทุกคนเริ่มจากคนแรกครับสามารถที่จะขายอ่าเส้นทางการบินหนึ่งเส้นให้ Pan Am ได้นะครับคนละหนึ่งเส้นนะครับไม่ขายก็ได้นะแล้วแต่อันนี้ไม่บังคับไม่แน่ใจฮะไปดูในคู่มือไป <laughs> โอเคอ่าเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็น phase income นะครับอ่า income ก็มาดูว่าเรายังเหลือสายการบินเหลืออะไรอยู่เท่าไหร่นะครับ ก็หยิบเงินตรงนั้นไปความจริง phase income ถ้าเราลืม adjust เนี่ย เราก็สามารถนับสดในบอร์ดได้เลยนะ ว่าเรามีสายการบินอ่ะเส้นเนี้ยสาม สามเนี่ยก็ได้ สาม บาทอ่า airport อันละหนึ่งบาท สาม สี่ ห้าอันนั้นเส้นแล้วอันนี้ก็ สาม บาทเห็นไหมสาม สี่ ห้าอันนี้ก็บวก สาม เป็น แปด อะไรเงี้ยนะครับผมก็นับเอาเองได้เลยนะครับ ถ้าลืม adjust income ความจริง tax เนี้ยไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะพอนับนับไม่ยากด้วย อันนี้คือตอนจบเกมแล้วก็ได้ยังได้แค่นี้เอง <laughs> เพราะผมแฟน Pan Am มันกว้านซื้อเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับต่อไปก็เป็นสต็อกครับ ช่วงนี้เราจะเอาเงินที่เราได้ครับมาซื้อหุ้นของ Pan Am ซึ่งราคาจะตามนี้ครับ ก็คือ สี่ บาทอ่ะซื้อเท่าไหร่ดีอ่ะสมมติซื้อสักสองหุ้นแล้วกันก็จ่ายไป แปด บาท แล้วก็ทอนเงินมานะครับ แต่ระวังนะ การซื้อหุ้นของ Pan Am เนี่ย ถ้าเกิดว่าในรอบหน้าๆเราไม่มีเงินไปประมูลแข่งคนอื่นเนี่ย เราก็จะแทบไม่ได้อะไรเลยนะนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเราถ้าเกิดว่าเงินเราไม่พอที่จะจ่ายอะไรก็ตาม เราจะโดนบังคับให้ขายหุ้นของ Pan Am ครับ ซึ่งเวลาขายหุ้นของ Pan Am เนี่ยเราจะได้เงินตามนี้ลบสองบาท สมมติตอนนี้หุ้นมัน สี่ บาทเนี่ยขายหุ้นหนึ่งหุ้นเนี่ยจะได้แค่ สอง บาท หุ้น แปด บาท ขาย หนึ่ง หุ้นได้ หก บาทนะครับอ่ะพอเล่นสต็อกช่วง phase เลือกซื้อหุ้นเสร็จแล้วเนี่ยเริ่มจากผู้เล่นคนแรกนะแล้วก็วนไปนะครับว่าใครจะซื้อเท่าไหร่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นช่วงอีเวนต์ครับก็เหมือนเดิมครับ เราก็จะรีวิวอีเวนต์ของเราสองนะครับอ่า each player earn สี่ บาทอ่าทุกคนได้เงิน สี่ บาทอ่า stock ขึ้นก็เลื่อนขึ้น หนึ่ง ขั้นเนาะเดี๋ยวช่วง expansion จะทอย หนึ่ง ลูกเต๋าส่วนช่วง phase หลังๆก็จะทอย สอง ทอย สาม นะครับมันจะ expand เร็วมากนะอ่ะเสร็จแล้วครับก็เหมือนเดิมเลยเนาะเราก็จะมา engineer ครับ เริ่มที่ priority access ครับเอาตรงนี้ไปวางนะครับ แล้วก็เริ่ม assignment ก็คือวางปกติเริ่มจาก first player อย่าลืมว่าตอนจบรอบทุกครั้งอ่ะวน first player ด้วยนะครับ แล้วก็ผัดกันวางไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ resolution ก็เริ่มจาก airport มาดูว่าใครประมูลได้ airport เอา airport ไปวางในประเทศที่เราต้องการและได้ income หนึ่งบาทนะครับ ต่อไปก็ destination นะครับ ก็มาดูว่าใครประมูลได้การ์ด destination ใบไหนบ้างนะครับ แล้วก็หยิบมาวางไว้ข้างหน้าเรานะครับ แล้วก็ planes นะครับ ก็ดูใครประมูลได้เครื่องบินอะไรบ้างนะครับ เอามาวางไว้ที่อู่ของเรานะครับ อย่าลืมว่าเวลา Pan Am ซื้อกิจการเราแล้วได้เครื่องบินกลับมาที่อู่ด้วยนะ บางทีเราอาจจะไม่จำเป็นต้องซื้อเครื่องบินเพิ่มเลยก็ได้ ถ้าเรา ทำกิจอ่าสร้างเส้นทางการบินแล้วก็ขายสร้างเส้นทางการบินแล้วขายไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันแทบไม่ต้องทำกิจการเพิ่มก็ได้ ก็พยายามสร้างเส้นทางการบินไว้ใกล้ๆบริษัท Pan Am มาครับเดี๋ยวมันก็ขยายมาซื้อของเราเองนะครับผมอ่าแล้วก็จะเป็นอ่า route นะครับก็สร้างเส้นทางการบินเนาะอย่างที่บอกว่าเราต้องมี landing right ของทั้งสองที่นะครับ มันมีอะไรบ้างเยอะมากย้อนกลับไปดูเอง <laughs> แล้วก็ detectives นะครับก็คือจั่วการ์ดใบนี้ครับเป็นการ์ดที่เรียกว่าดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ค่อย Pan Am เนาะทอยลูกเต๋ามาดูว่า Pan Am จะซื้อเส้นไหนบ้างได้ income ตามนี้นะครับ แล้วก็สต็อกก็คือเลือกว่าเราจะซื้อหุ้นอะไรบ้างนะครับ เล่นไปเรื่อยมาจบ เจ็ด รอบครับ ใครมีหุ้นเยอะสุดคนนั้นชนะครับ นี่ก็คือ Pan Am นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่าครับว่าผมคิดไงเกมนี้บ้างครับผม
บี Wish ร้านบอร์ดเกมครบวงจร ครบจบในที่เดียว ทั้งบอร์ดเกมสุดฮิตมากมาย บริการห่อปกแบบมืออาชีพ organizer ของเกมต่างๆ และบริการ paint สีโดยผู้เชี่ยวชาญในราคาที่ดีที่สุด หรือถ้าอยากจะลงสีเองทางร้านก็มีอุปกรณ์ต่างๆ จำหน่ายอย่างครบครัน จะซื้อออนไลน์ก็ได้ โอนปุ๊บส่งปั๊บ พร้อมห่ออย่างแน่นหนา สามารถเข้าไปเลือกซื้อเกมเด็ดใหม่ๆได้เลย เพียง search B Wish Board Game ทั้งใน Shopee และ Facebook B Wish ครบจบในที่เดียว
Pan Am นะครับ ก็เป็น <laughs> หน้ากล่องดูไม่ออกเลยว่าเป็นเกมแนวไหนนะครับ แต่ว่าพอมาเล่นนะครับ แล้วก็รวมถึง component ข้างในต้องบอกเลยว่า ประทับใจนะครับ ประทับใจมาก ไม่ว่าจะเป็น artwork การ์ดต่างๆนะครับ การ์ดคุณภาพดีมาก แล้วก็รวมถึง artwork เนี่ยผมชอบมากเลยที่แต่ละเมืองเนี่ยมี artwork เป็นของตัวเอง แล้วก็มันให้ความรู้สึกเหมือนเราไปเยือนเมืองนั้นเนาะที่แบบว่าเฮ้ยเนี่ยสะพานโกลเด้นเกตที่ซานฟรานซิสโกนะครับฮาวาน่าก็มีเทศกาลอะไรสักอย่างเนาะแล้วก็ริโอเดจาเนโรก็มีรูปปั้นพระเยซูป่าวะที่ใหญ่เบลเลอร์เบล่านะครับ แล้วก็รวมถึงเนี่ยมีแบงคอกด้วยนะครับ ก็จะเป็นน่าจะถ้าจะไม่มีเป็นรูปรถตุ๊กๆมั้งนะครับ เออก็ก็เท่ดี เรียกว่าเป็นจุดขายของเกมนี้แล้วกันใครที่แบบว่าเป็น เรียกว่าสายท่องเที่ยวนะครับ ชอบท่องเที่ยวหรือว่าเป็นสายแบบว่าชอบเรื่องของการบินนะครับ หรือโดยเฉพาะคุณทำอาชีพแอร์หรือสจ๊วตอะไรอย่างนี้เนาะเกมนี้เรียกว่าน่าเก็บมากๆเลยนะครับผมพวกพวกตัวเครื่องบินอะไรเนี้ยก็ทำสวยงามนะครับ เป็นสีของผู้เล่นต่างๆนะครับอ่า ไม่รู้จะพูดอะไรก็บอกว่าทุกอย่างมันกลมกล่อมมากนะสำหรับเกมนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซื้อสต็อกเนาะที่เราจะต้องบริหารเงินนะครับผมอย่าซื้อเยอะเกินไปนะครับ ถ้าซื้อเยอะแล้วไม่มีเงินใช้ในรอบหน้าสุดท้ายก็ต้องขายสต็อกอยู่ดีและแถมขาดทุนด้วยนะครับ หรือถ้าเกิดว่าซื้อน้อยเกินไป เราไปซื้อรอบหลังๆเนี่ยราคามันขึ้นเรื่อยๆนะครับราวอาการ์ดอีเวนต์ราวแต่ละราวส่วนใหญ่จะเป็นขึ้นครับหรือบางครั้งเนี่ยมันจะมีกระโดดขึ้นมา แปด ขึ้นมา เก้า เลยก็มีนะครับพูดง่ายคือ มันซื้อรอบแรกๆส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะเพราะมันมีลงนะมันก็จะมีบางจังหวะที่มันอาจจะถูกกว่าก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะแพงขึ้นเรื่อยๆครับเราก็ต้องบริหารดีๆครับว่าเราจะซื้อแต่แรกในราคาถูกๆ แต่ไปสู้ใครไม่ค่อยได้ หรือว่าจะซื้อหลังๆนะครับ แล้วก็เน้นมาสร้าง ให้แบบว่ามันยิ่งใหญ่มั่นคงก่อนนะแล้วค่อยมากว้านซื้อหุ้นตอนหลังก็ได้ แต่ราคามันอาจจะแพงขึ้น สอง เท่าหรือ สาม เท่าเลยก็ได้นะครับมันคิดดีๆนะครับคิดดีๆชอบมากชอบการคำนวณอะไรตรงนี้มาก เป็นระบบที่ เรียบง่ายและสนุกแล้วก็ลึกนะครับผมอ่าแล้วที่สำคัญคือมันอินธีมมากนะครับอ่าพูดถึงเรื่องธีมครับ ปกติแล้วเกมแนวประมาณนี้เนาะเกมแนว economic เนี่ยมันจะมีหลายอย่างที่เป็นความมีความ abstract เป็นของตัวเองครับ และเราต้องจำในความ abstract นั้นๆ เนื่องจากเนื่องจากมันไม่ make sense ไงยกตัวอย่างคือ brass ครับ อย่างเช่นอ่าทำไมเหล็กมันถึง warp ได้ทำไมถ่านหินถึงต้องส่งอะไรเงี้ยเนาะซึ่งโอเคเขาก็จะพยายามมีทฤษฎีในคู่มือแหละบอกอยู่ว่าเออเพราะเหตุผลนี้นะมันถึงเป็นอย่างนี้อย่างนี้ แต่สุดท้ายแล้วมัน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 ก็รู้สึก abstract อยู่ดีอะนะครับไม่ว่าจะเป็นของการสร้างเมืองทำไมถึงสร้างได้แค่อันเดียวทำไมถึงสร้างสองอันในที่หนึ่งไม่ได้และใน ช่วงต่อไปทำไมถึงสร้างได้ สอง อัน มันเป็นแค่กฎของเกมโดยที่ไม่ได้มีธีมอะไรมารองรับมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลายอย่างนะ อันนี้ผมยกตัวอย่าง Blast เพราะมันน่าจะเห็นภาพง่ายและหลายคนรู้จักนะครับ ซึ่งเกมนี้เอาจริงให้อารมณ์เหมือน Blast เลยครับ แต่ว่า มันคนละ mechanic เลยนะ ต้องบอกไว้ก่อนมันไม่ได้เล่นเหมือนกันนะครับ ถ้าใครเคยเล่น Blast ก็ฟังดูก็รู้แล้วไม่ไม่เหมือนกันเลย แต่ว่าอารมณ์ในการเล่นเวลาเราเล่นมันรู้สึกเออเล่นเกม economic เหมือนกันนะครับ แต่ครับมันแทบไม่มีความ abstract อยู่ในเกมนี้เลย หมายความว่าอะไร หมายความว่าทุก element ของเกมนี้มันดู make sense ไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารเงินนะครับ การที่จะซื้อเครื่องบิน อ่าเราก็ต้องบริหารกิจการตัวเองเนาะ ซื้อเครื่องบินมาทำ landing right กับประเทศต่างๆ ส่วนการ์ดพวกนี้โอเค เราก็ต้องไปประมูล เอา landing เหมือนเราจะสร้าง airport สักประเทศหนึ่งถูกไหมเราก็ต้องไปประมูลแข่งกับบริษัทรับเหมาก่อสร้างบริษัทอื่นๆถูกไหมครับมันเออกว่าแล้วที่เราจะได้สร้าง ซึ่งโอเค ซึ่งโอเคมันไม่ใช่ศัพท์แต่แค่ประมูลอะ ที่ใส่เข้ามาแบบโดดๆ แต่ว่าในความเป็นจริงในโลกความเป็นจริงเวลาเราทำอะไรพวกนี้เราก็ต้องประมูลไม่ว่าจะประมูลเครื่องบินโบอิงของบริษัทนู้นนั้นเพื่อเอามาใช้ในสายการบินของเราอะไรเงี้ยนะครับ ก็มีเครื่องบินให้มาประมูลกันนะครับ แข่งกับบริษัทคู่แข่งอื่นๆนะครับการที่จะไปลง landing right ของประเทศต่างๆเราก็ต้องมีทั้ง ทุนทรัพย์ที่จะประมูลแล้วก็ต้องมีทั้ง opportunity หรือโอกาสเนาะซึ่งโอกาสพวกนี้ก็จะมาในรูปแบบการ์ดต่างๆ เออ เจ๋งมากนะครับ มี element ไหนอีกนะครับ ก็มี element ของที่แบบว่าเฮ้ยถึงราวนี้เครื่องบินเลข สาม ค่อยเปิด ถึงราวนี้เครื่องบินเลข สี่ ค่อยเปิด มันก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยีถูกไหมที่ตอนแรกๆเราอาจจะบินไปได้ไม่ไกลแต่มันเล่นไปเรื่อยเทคโนโลยีมันทันสมัยมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีเครื่องบินใหม่ๆ เครื่องบินที่ดียิ่งขึ้นเนี่ยเข้ามาให้เราได้ใช้แล้วก็ที่สำคัญคือแพงขึ้นแน่นอนนะครับแต่แต้มหรือ income อะไรเนี้ยก็จะเยอะขึ้นมากด้วยนะครับเวลาที่แบบมีPan Am มาซื้ออะไรเงินเยอะนะครับผม เนี่ยตรงนี้ก็ดีมาก และที่สำคัญมันเป็นการทำ balance เกมได้ดีมากๆ ที่ไม่ให้ใครเนี่ยรวยโดดมาแต่แรกลองจินตนาการถ้าแบบว่าเครื่องบินหมายเลขสี่เครื่องบินเจ็ตเนี่ยอันใหญ่สุดเนี่ยมันเปิดประมูลให้แต่แรกแล้วเราได้แต่แรกเราสร้าง route สี่แต่แรกโหมันคือแบบได้ income สี่บาทตั้งแต่ต้นเกมเลยนะในขณะที่คนอื่นกว่าจะได้ route หนึ่งเนี่ยมันได้แค่บาทเดียวหรือ สอง บาทเองอ่ะมันได้ยากมากแล้ว route หนึ่งคือมันต้องใช้การ์ดด้วยไงนะครับผมกลายเป็นว่าเหมือนเสียการ์ดเหมือนแบบต้องหาการ์ดสองใบเพื่อเงินบาทหนึ่งหรือสองบาทเทียบกับคนที่มีเครื่องบินเจ็ตหาการ์ดสองใบได้เงินสี่บาทคือมันคนละเรื่องเลยนะครับและพูดง่ายคือนอกจากที่มันจะอินธีมแล้วมันยังทำให้ mechanic ของเกมอ่ะมันดีขึ้นนะครับอ่าแล้วก็มีของเรื่องของการอ่า อะไรนะของการขยายกิจการของ Pan Am อันนี้ผมชอบมากชอบคือเราเห็นภาพเราเห็นภาพในแผนที่โลกเนี้ยเราเห็นภาพว่าเออกิจการของ Pan Am เนี่ย Pan America World Airways เนี่ย มันขยายยังไง มันค่อยๆขยายไปเรื่อยสร้างสายการบินไปเรื่อยจนกระทั่งสายการบินของเขาเนี่ยสามารถไปได้รอบโลกเลยนะครับอ่าเราก็จะได้เห็นภาพนะมันเริ่มขยายอะไรยังไงนะครับ คือแบบเฮ้ยธีมมันดีมากธีมมันดีมากและการที่ธีมสอดคล้องกับ mechanic ครับ มันทำให้ เวลาสอนมันง่าย มันเห็นภาพไงคือเวลาสอนมันเห็นภาพมันแทบไม่ต้องจำมันจำมันมันจำในระดับหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วมันสามารถมา remind หรือว่ามาทวนความจำนั้นได้ด้วยธีมอ่ะมันธีมมันเตือนความจำเราอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเออมันเป็นการออกแบบเกมที่เรียกว่ากลมกล่อมและดีมากๆเลย อันนี้ผมชมนะครับ Component ดีโอเค artwork สวย จุดที่ติมาดูจุดที่ติบ้างนะครับอ่าเหมือนเดิมครับ ผมไม่ชอบ player board แบบนี้ <laughs> แต่ก็หลายคนก็อาจจะรับได้นะครับผม อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลย ที่ผมรู้สึกว่าเกมนี้มันจะ perfect ถ้าเขาทำตรงนี้ได้ดีคือ scaling player หรือ player scaling นะครับ ก็คือเกมนี้เนี่ยเล่น สอง คนผมบอกเลยว่าจืด จืดชืดมาก เพราะมันจะแทบไม่มีการประมูลแข่งกันเลย เพราะว่าแต่ละจุด action นะครับ มันไม่มีปิด มันไม่มี bot หรือมีวะ หรือผมอ่านคู่มือไม่ไม่เคลียร์วะ แต่เท่าที่ดูมันไม่มีนะ คือพูดง่ายคือคุณอยากสร้าง airport อีกคนนึงก็แทบไม่แข่งอ่ะ หรือคุณอยากได้การ์ดนี้อีกคนนึงก็ไม่แข่งอ่ะ ก็แต่ละคนเออมึงเอาการ์ดนี้ไม่เป็นไรกูการ์ดนี้ได้ศูนย์บาท อ่าก็แต่คนต่างได้การ์ดศูนย์บาท สรุปคือเงินมันเฟ้อมาก แล้วหุ้นก็จะเฟ้อมากครับ เพราะว่ามันไม่เกิดการประมูลแข่งกัน หรือจังหวะนี้มึงเอาเครื่องบินเออเอาไปเดี๋ยวรอบหน้ากูค่อยเอาก็ได้อะไรเงี้ย คือการเล่นสองคนมันแทบไม่ได้ตัดอะไรกันเลยเว้ย แล้วพอเล่นสามคนถามว่ามันตัดกันเยอะไหม ก็ตัดกันน้อยอ่ะ เอาจริงน้อยอ่ะ น้อยมันมีแค่บางจังหวะที่ต่างคนแบบต่างใจตรงกันจริงๆอ่ะ เพราะไม่ว่าคุณเล่นกี่คนบอร์ดมันยังกว้างเท่าเดิมจำนวนการ์ดก็เยอะเหมือนเดิม มึงเอาตรงนี้เดี๋ยวกูไปขยายตรงนี้แทนอะไรเงี้ยนะครับ แต่ความจริงถ้าเล่น คนที่เล่นแบบเล่นเป็นอยู่แล้วนะ แล้วมี strategy ส่วนใหญ่เขาจะไปจองที่ที่ใกล้ๆ Pan Am ครับ เพื่อให้เขาขยายมาแล้วมาซื้อของเราอะไรเงี้ยนะครับ แต่บางทีเอ้ยเราก็ไปตั้งตัวไกลๆก็ได้มาเอา income ก่อนอะไรเงี้ย คือกลายเป็นว่าสามคนมันก็ยังไม่แย่งกันเท่าที่ควรนะ คือเกมนี้บอกเลยว่าต้องเล่นสี่คนเท่านั้น แล้วคุณจะได้ความสนุกที่แบบครบรสที่เกมนี้มอบให้เลยนะครับสามคนยังโอเค พอสนุกแต่สองคนที่เล่นไม่ได้จริง ก็ไม่เข้าใจว่ามึงจะเขียนเล่นสองถึงสี่ player มาทำไม ก็เขียนเป็นสามถึงสี่ player เลยเหมือนหลายๆเกมเก่าๆ คือเกมสมัยก่อนเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีสองถึงสี่นะ ส่วนใหญ่จะเป็นสามถึงสี่เพราะเขารู้ว่าการตัดกันสามคนมันสนุกกว่าสองคนเยอะมาก แล้วสองคนอาจจะเกิดการ snowball อะไรเงี้ยนะครับ แต่เกมนี้บอกเลยว่าต้องสี่นะครับ บอกเลยถ้าเกิดว่ามี Fifth Player Expansion โผล่มาแล้วเล่นได้ห้าคน ผมก็อาจจะซื้อตัวนั้นก็ได้ เพราะว่า downtime ไม่สูงครับ downtime ดีมากด้วยอ่ะคือแบบ turn แต่ละ turn ผ่านไปไวเดี๋ยวคนนี้วางคนนี้วางวางปัจจุบันประมูลแข่งอ่ะวางวางวางเสร็จก็ไล่ resource ปึ้ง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 คือแบบทุกอย่างมันไวมากเลยจริงๆนะครับ แล้วกลายเป็นว่าเป็นเจ็ดรอบที่เล่นได้ไม่เบื่อเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับ Pan Am ครับ Zemaki Gaming ครับ ขอให้เกมนี้ครับ เป็นเกม recommend ครับอ่าเป็นเกมที่อาจจะหาซื้อยากหน่อยนะ แต่บอกเลยว่ามีไว้เนี่ย แล้วถ้าคุณมีขา สี่ คนที่ชอบเล่นเกมแนว economic นะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ คือเรื่อง scaling player บอกเลยต้องต้องชม Brass เลยเหมือน Brass เนี่ยมันเล่น สาม คนมันก็จะมีปิด map โซนนี้เล่น สอง คนปิด map โซนนี้ ตัดนู่นตัดนี่ออกทำให้เล่น สอง คนมันรู้สึกแน่นเหมือนเดิมเหมือนเล่น สี่ คนอะไรเงี้ยแต่เกมนี้ไม่ครับสองคนผมไม่ไม่ขัดเลย สาม คนขัดกันน้อย สี่ คนเนี่ยกำลังดีเลยเหมือนเขาแบบ test ทำมาเพื่อ สี่ คนแหละ แต่ทำไมไม่บอกก็ไม่รู้เนาะน่าจะเขียนหน้ากล่องมาเลย for four player ก็กลัวขายไม่ออกไงนะครับ แต่นี่ก็มารีวิวให้ดูกันเลยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมนะครับ แวะไปดูร้านสปอนเซอร์ผมได้นะครับ ผมไม่ว่าจะเป็น b w i s h หรือ Mean Book นะครับอาจริงฟันเท้าก็ไม่มีขายแต่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ รวมถึง Dice ครับนะครับ ช่วงนี้ก็มาช่วยเรื่องคลิกสั่ง Kickstarter ให้กับ Zemaki Gaming นะครับทำให้ทางร้านเนี่ยมีรายไอ้ทางช่องเนี่ยมีรายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ไปดูเขาด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าขาดเกมนี้ก็ลอง search ดูเนาะถนัดสะดวกร้านไหน search ร้านนั้น ถ้าร้านนั้นไม่มีก็ไป search ร้านต่อๆไปนะครับผมหรือใครที่อยากเป็นสปอนเซอร์เพิ่มเติมครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะว่าตอนนี้เนี่ยก็ ยังต้องการอยู่นะครับถึงจะได้เงินเดือนขั้นต่ำการเป็นยูทูบเบอร์ตอนนี้ยังไม่ถึงเลยนะเดือนเดือนละหมื่นยังไม่ถึงเลยนะครับแล้วก็รวมถึงครับใครที่อยาก support ผมโดยตรงก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้สมัครเป็น member รายเดือนนะครับเพื่อทำให้ความฝันผมเป็นจริงเข้าสักวันนี้ก็ทำมา ทำช่องมา สี่ห้าปีแล้วก็ยังไม่ถึงไหนเลยนะครับแต่ก็ขอบคุณทุกคนที่ยังคงติดตามกันอยู่แล้วก็สนับสนุนกันเสมอมานะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม
ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะสับกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆ เนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้